เรามาทำความรู้จักกับยา ที่ใช้ในการดูแลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจ กลุ่มยาต้านเกล็ดเลือด Antiplatelet drugs 1 ASA กลไกการออกฤทธิ์ ASA ออกฤทธิ์โดยการยับยั้งเอนไซม์ cyclooxygenase COX-1 และ COX-2 การยับยั้ง COX-1 ทำให้ไม่สามารถสร้าง thromboxane ATXA2 ซึ่งเป็นสารที่กระตุ้นให้เกล็ดเลือดรวมตัวกัน ผลคือเกล็ดเลือดจับตัวกันได้น้อยลง ป้องกันการเกิดลิ่มเลือด การพยาบาลที่สำคัญ ประเมินภาวะเลือดออกง่าย เช่น เลือดออกตามไรฟัน จุดจ้ำเลือด ผื่นแดง ปัสสาวะหรืออุจจาระปนเลือด ระวังการใช้ร่วมกับยาอื่นที่มีฤทธิ์ต้านเกล็ดเลือด เช่น NSAIDs หรือยาแก้ปวด ห้ามใช้ในผู้ป่วยที่แพ้แอสไพริน หรือมีแผลในกระเพาะอาหารรุนแรง เฝ้าระวังอาการหอบหายใจลำบาก หากแพ้ยา คำแนะนำในการใช้ยา ควรรับประทานหลังอาหารเพื่อป้องกันการระคายเคืองกระเพาะ ห้ามเคี้ยวหรือบด ควรกลืนทั้งเม็ด ห้ามหยุดยาทันทีโดยไม่ปรึกษาแพทย์ เพราะเสี่ยงลิ่มเลือดอุดตัน หลีกเลี่ยงการใช้ยาพาราเซตามอล 2D T2 5 NSAIDs ร่วมเป็นเวลานาน แจ้งแพทย์หากมีเลือดออกง่าย หรือมีแผลในกระเพาะ ผลข้างเคียง เลือดออกง่าย ฟกช้ำ เลือดกำเดา แสบท้อง ปวดท้อง เสี่ยงแผลกระเพาะ แพ้ยา ผื่นลมพิษ หอบหืด หูอื้อ วิงเวียน ไตทำงานลดลง
2 คลอพิโดเกรลกลไกการออกฤทธิ์คลอพิโดเกรลเป็นยาต้านเกล็ดเลือดชนิด ADP receptor antagonist ทำงานโดยยับยั้งตัวรับ P2Y12 บนเกล็ดเลือด เมื่อ ADP ไม่สามารถจับกับตัวรับนี้ เกล็ดเลือดจะไม่ถูกกระตุ้นให้รวมตัวกัน ผลคือลดการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือด ป้องกันการเกิดลิ่มเลือด การพยาบาลที่สำคัญ ประเมินอาการเลือดออก ฟกช้ำ เลือดออกตามไรฟัน ควรหยุดยา 5-7 วันก่อนผ่าตัด ตามคำสั่งแพทย์ ห้ามใช้ร่วมกับยาอื่นที่เพิ่มความเสี่ยงเลือดออก เช่น เฮปาริน วอร์ฟาริน NSAIDs เว้นแต่แพทย์สั่ง เฝ้าระวังภาวะเกล็ดเลือดต่ำชนิดรุนแรง เช่น มีไข้ ปวดท้อง ความสับสน เลือดออกง่าย ต้องแจ้งแพทย์ด่วน คำแนะนำในการใช้ยา รับประทานได้พร้อมหรือไม่พร้อมอาหาร แต่ควรตรงเวลา ห้ามหยุดยาเอง โดยเฉพาะในผู้ที่ใส่ขดลวดหลอดเลือดหัวใจสเตนต์ ระวังการใช้ร่วมกับยาลดกรดบางกลุ่ม เช่นโอเมพราโซล เพราะอาจลดฤทธิ์ยา แจ้งแพทย์หากมีจ้ำเลือดผิดปกติ เลือดออกไม่หยุด ผลข้างเคียง เลือดออกง่าย จ้ำเลือด เลือดออกตามไรฟัน ปวดท้อง ท้องเสีย TTP ภาวะเลือดออกรุนแรงพบน้อยแต่อันตราย แพ้ยา ผื่นคัน หรือบวมหน้าปากลิ้น กลุ่มยาต้านการแข็งตัวของเลือด 1 วอร์ฟารินการออกฤทธิ์ของยา ยับยั้งการแข็งตัวของลิ่มเลือด ป้องกันลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือด การพยาบาลที่สำคัญ ประเมินก่อนให้ยา ตรวจสอบไม่มีภาวะเลือดออก หรือเสี่ยงการตกเลือด เฝ้าระวังขณะใช้ยา สังเกตอาการเลือดออกผิดปกติ เลือดกำเดา จุดจ้ำเลือด อาเจียนต่อถ่ายเป็นเลือด หลีกเลี่ยงการใช้ยาต้านเกล็ดเลือด เช่น แอสไพริน ระมัดระวังการให้ยาฉีดเข้ากล้าม คำแนะนำการใช้ยา รับประทานเวลาเดิมทุกวัน เพื่อให้ระดับยาในเลือดคงที่ ห้ามลืมหรือหยุดยาเอง หลีกเลี่ยงอาหารที่มีวิตามินเคสูง เช่น ผักใบเขียว ระวังอุบัติเหตุที่อาจทำให้เกิดเลือดออก ใช้แปรงสีฟันขนอ่อนและมีดโกนไฟฟ้า อาการข้างเคียง ปวดศีรษะเฉียบพลัน เกิดรอยช้ำหรือมีเลือดออกง่าย เช่น มีเลือดกำเดา เลือดออกตามไรฟัน ปัสสาวะ อุจจาระเป็นเลือด ควรแจ้งแพทย์ อาการปวดท้อง ปวดหลัง ปัสสาวะสีเข้ม ยารักษาภาวะหัวใจล้มเหลวกลุ่ม ACE inhibitor คาปโทพริลกลไกการออกฤทธิ์ของยาช่วยลดความดันโลหิต ลดการคั่งของน้ำ และลดภาระของหัวใจ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีความดันสูง หัวใจล้มเหลว หรือโรคไตจากเบาหวาน คำแนะนำในการใช้ยา ควรรับประทานยาก่อนอาหาร อย่างน้อย 1 ชั่วโมง อย่าหยุดยาเองแม้รู้สึกอาการดีขึ้น เพราะอาจทำให้โรคกำเริบ หากมีอาการไอบ่อย หรือไอแห้งเรื้อรัง ควรแจ้งแพทย์ หากมีอาการบวมที่ใบหน้า ปาก ลิ้น หรือหายใจลำบากให้หยุดยาและรีบพบแพทย์ทันที หลีกเลี่ยงอาหารที่มีโพแทสเซียมสูง เช่น กล้วย น้ำผลไม้ มะเขือเทศ ปลาทู เพราะอาจทำให้โพแทสเซียมในเลือดสูงเกินไป ลุกจากท่านอนต่อท่านั่งอย่างช้าๆ ป้องกันหน้ามืด การพยาบาล 1. การประเมินก่อนให้ยา ตรวจวัดความดันโลหิตและชีพจรก่อนให้ยา ประเมินการทำงานของไตโดยตรวจค่า BUN ครีเอติไนน์ ตรวจระดับโพแทสเซียมในเลือด K สอบถามประวัติแพ้ยาโดยเฉพาะอาการบวม angioedema 2. การดูแลระหว่างให้ยา ให้ยาขณะท้องว่างก่อนอาหาร 1 ชั่วโมง เพราะอาหารลดการดูดซึม เฝ้าระวังอาการความดันต่ำ โดยเฉพาะในช่วงเข็มแรกของการใช้ยา สังเกตอาการไอแห้งเรื้อรังซึ่งอาจเกิดจากการสะสมของสาร อาการข้างเคียง ระบบหัวใจและหลอดเลือด ความดันโลหิตต่ำ hypotension โดยเฉพาะช่วงแรกของการใช้ เวียนศีรษะ หน้ามืดเมื่อเปลี่ยนท่าเร็ว 2. ระบบหายใจ ไอแห้งเรื้อรัง 3. ระบบไตและเลือด โพแทสเซียมในเลือดสูง hyperkalemia ไตเสื่อม 4. อาการแพ้ angioedema บวมที่ใบหน้า ริมฝีปาก ลิ้น ฉุกเฉิน ผื่นลมพิษ 5. ทางเดินอาหาร คลื่นไส้ เบื่ออาหาร ปวดท้อง
อีนาราฟิน กลไกการออกฤทธิ์ ออกฤทธิ์โดยยับยั้ง ACE ทำให้แองจิโอเทนซิน I ไม่เปลี่ยนเป็นแองจิโอเทนซิน II ส่งผลให้หลอดเลือดขยาย ความดันโลหิตลดลง ลดภาระการทำงานของหัวใจ และช่วยลดการหนาตัวของกล้ามเนื้อหัวใจ รวมถึงลดการเสื่อมของไตในผู้ป่วยเบาหวาน ผลข้างเคียงที่พบบ่อยคือไอแห้งจากการเพิ่มระดับ bradykinin คำแนะนำในการใช้ยาให้ทานยาอย่างสม่ำเสมอ ไม่หยุดยาเองแม้อาการดีขึ้น ให้ทานได้พร้อมหรือไม่พร้อมอาหารก็ได้ ถ้ามีอาการไอเรื้อรัง บวมใบหน้า หายใจลำบาก รีบแจ้งแพทย์ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีโพแทสเซียมสูง เช่น กล้วย น้ำผลไม้แช่แข็ง มะเขือเทศ หากลุกนั่งเร็วๆ แล้วหน้ามืด ให้นั่งพักหรือนอนราบ ควรมาตรวจเลือดตามแพทย์นัดเพื่อตรวจการทำงานของไตและระดับ K การพยาบาล 1 ก่อนให้ยา ตรวจวัดความดันโลหิตและชีพจร ตรวจค่าไตและระดับโพแทสเซียม สอบถามประวัติแพ้ยา โดยเฉพาะ angioedema 2 ระหว่างการให้ยา Enalapril เป็น prodrug ต้องเปลี่ยนในตับเป็น enalaprilat จึงออกฤทธิ์ ระวัง first dose hypotension โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่ขาดน้ำหรือใช้ยาขับปัสสาวะ เฝ้าระวังอาการไอแห้ง ซึ่งเกิดจากการสะสมของ bradykinin อาการข้างเคียง เวียนศีรษะ ความดันต่ำ คลื่นไส้ เบื่ออาหาร ผื่นคัน ลมพิษ Perindopril กลไกการออกฤทธิ์ของยา เป็นยา ACE inhibitor ที่ทำงานโดยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ Angiotensin Converting Enzyme ซึ่งมีหน้าที่เปลี่ยน Angiotensin I เป็น Angiotensin II ทำให้ลดการหดตัวของหลอดเลือดและการหลั่งอัลดอสเตอโรน ส่งผลให้หลอดเลือดขยาย ความดันโลหิตลดลง และปริมาณน้ำในร่างกายลดลง นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันภาวะ cardiac remodeling และลดภาระการทำงานของหัวใจ แต่เนื่องจาก ACE ยังเกี่ยวข้องกับการย่อยสลาย bradykinin การยับยั้ง ACE จึงทำให้ระดับ bradykinin สูงขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการไอแห้งในผู้ใช้ยา คำแนะนำในการใช้ยา รับประทานยาอย่างสม่ำเสมอในเวลาเดิมทุกวัน อย่าหยุดยาเองแม้ความดันจะปกติหรืออาการดีขึ้น หากมีอาการไอบ่อย ไอเรื้อรัง หน้าบวม ลิ้นบวม หายใจลำบาก ให้หยุดยาและรีบพบแพทย์ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีโพแทสเซียมสูง เช่น กล้วย มะเขือเทศ น้ำผลไม้บางชนิด ลุกจากเตียงต่อเก้าอี้อย่างช้าๆ เพื่อป้องกันอาการหน้ามืด มาตรวจเลือดและประเมินไตต่อเกลือแร่ตามนัดอย่างเคร่งครัด ห้ามใช้ยานี้ในหญิงตั้งครรภ์เพราะอาจก่อให้เกิดความผิดปกติกับทารก การพยาบาล 1 การประเมินก่อนให้ยา วัดความดันโลหิตและชีพจร ตรวจค่าโพแทสเซียมในเลือด K และค่าการทำงานของไต BUN creatinine ประเมินว่าผู้ป่วยมีภาวะขาดน้ำหรือใช้ยาขับปัสสาวะอยู่หรือไม่ เพราะอาจทำให้ความดันตกมากเมื่อเริ่มใช้ยา ถามประวัติแพ้ยา โดยเฉพาะ angioedema บวมที่หน้า ปาก ลิ้น 2 ขณะให้ยา ยานี่มักรับประทานวันละ1ครั้ง เพราะมีฤทธิ์ยาว สามารถให้พร้อมหรือไม่พร้อมอาหารก็ได้ แต่ควรให้เวลาเดิมทุกวัน ระวังภาวะความดันต่ำอย่างเฉียบพลัน โดยเฉพาะในเข็มแรก เฝ้าสังเกตอาการไอแห้ง เวียนศีรษะ อ่อนเพลีย 3. การติดตามผล ติดตามระดับ K และ CR เป็นระยะระยะ ประเมินอาการบวมน้ำลดลง หากใช้ในหัวใจล้มเหลว เฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อน เช่น ไตวาย หรือ K สูง อาการข้างเคียง ไอแห้ง ความดันตกเฉียบพลัน K สูง Angioedema ต้องหยุดยาและรีบพบแพทย์ทันที กลุ่มขยายหลอดเลือดไนโตรกลีเซอรีน IV form การออกฤทธิ์ของยาขยายหลอดเลือดดำเป็นหลัก ลด preload ลดภาระหัวใจ ช่วยลดอาการเจ็บหน้าอกและหอบ คำแนะนำการใช้ยาเริ่มที่ขนาดต่ำค่อยๆ ปรับเพิ่มตามอาการ ต้องใช้ infusion pump หลีกเลี่ยงการหยุดยาอย่างทันที เพื่อป้องกันภาวะ rebound angina การพยาบาลที่สำคัญ ติดตามและวัดความดันโลหิตทุก 5-15 นาทีอย่างต่อเนื่อง หลีกเลี่ยงยาที่เพิ่ม NO ร่วมเช่น sildenafil อาการข้างเคียง ปวดศีรษะ ความดันตก หัวใจเต้นช้า โซเดียมไนโตรพรูไซด์การออกฤทธิ์ของยา ขยายหลอดเลือดแดงและดำ ลดทั้ง preload และ afterload อย่างรวดเร็ว คำแนะนำในการใช้ยาใช้เฉพาะใน ICU เท่านั้น เริ่มที่ 0.3 ถึง 0.5 GKGMN และไม่เกิน 10 GKGMN การพยาบาลที่สำคัญวัด BP แบบ invasive เช่น arterial line ห่อหลอดยาเพื่อป้องกันแสง ตรวจ lactate หรือ thiocyanate หากใช้ยานาน อาการข้างเคียง ความดันตก คลื่นไส้ ภาวะเป็นพิษจากไซยาไนด์หากใช้เกิน 72 ชั่วโมง ไฮดราลาซินการออกฤทธิ์ของยา ขยายหลอดเลือดแดง ลด afterload เพิ่ม cardiac output คำแนะนำการใช้ยาใช้ในภาวะความดันสูงวิกฤต หรือภาวะครรภ์เป็นพิษ ไม่ควรใช้ในผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจเต้นเร็วอยู่ก่อน การพยาบาลที่สำคัญ เฝ้าระวัง tachycardia และ hypotension วัด vital signs ทุก 15-30 นาที อาการข้างเคียง หัวใจเต้นเร็ว ความดันตก ปวดศีรษะ คลื่นไส้ Isosorbide dinitrate การออกฤทธิ์ของยา ขยายหลอดเลือดดำ ลด preload เหมาะสำหรับภาวะเจ็บหน้าอกหรือหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน คำแนะนำการใช้ยา เริ่มขนาดต่ำค่อยๆ เพิ่มตามอาการ ควรมีช่วงหยุดยา nitrate free interval อย่างน้อย 8 ชั่วโมง การพยาบาลที่สำคัญ ประเมินอาการแน่นหน้าอกร่วมกับ BP หลีกเลี่ยงร่วมกับยาเพิ่ม NO เช่น sildenafil อาการข้างเคียง ปวดศีรษะ ความดันตก เวียนศีรษะ กลุ่มยาลดไขมันอะโทรวาสตาตินใช้รักษาภาวะเลือดสูง ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด เช่น หัวใจขาดเลือด stroke กลไกการออกฤทธิ์ของยา ยับยั้งเอนไซม์ HMG co-reductase ซึ่งเป็นเอนไซม์สำคัญในการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลที่ตับ ทำให้ลดการผลิต LDL และเพิ่ม HDL ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด เช่น กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด stroke คำแนะนำในการใช้ยา ควรรับประทานวันละครั้งตอนเย็นหรือตอนก่อนนอน รับประทานต่อเนื่องทุกวันห้ามหยุดยาเองแม้ไขมันจะลดแล้ว หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำกระเรบฟรุต เพราะอาจเพิ่มความเข้มข้นของยาในเลือด แจ้งแพทย์หากมีอาการปวดกล้ามเนื้อรุนแรง สีปัสสาวะเข้ม อ่อนแรงผิดปกติ การพยาบาล ประเมินการตรวจเลือด โดยเฉพาะค่า lipid profile และ liver function test ก่อนและระหว่างใช้ยา สังเกตอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง ปวดหลังปวดข้อเพราะอาจเกิดภาวะกล้ามเนื้อสลายได้ ห้ามให้กับผู้ป่วยโรคตับรุนแรง เพราะยานี้เผาผลาญที่ตับ ติดตามการตอบสนองของระดับไขมันในเลือดทุก 4-12 สัปดาห์ตามแผนการรักษา ผลข้างเคียง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้ออ่อนแรง ปวดศีรษะ นอนไม่หลับท้องเสีย คลื่นไส้ ปวดท้อง ปัสสาวะสีเข้ม เหนื่อยง่าย รอซูวาสตาตินใช้รักษาภาวะไขมันในเลือดสูง ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด เช่น หัวใจขาดเลือด stroke กลไกการออกฤทธิ์ของยา ออกฤทธิ์โดยยับยั้งเอนไซม์ HMG reductase ลดการสร้างคอเลสเตอรอลที่ตับช่วยลด LDL ไขมันเลว เพิ่ม HDL ไขมันดี และลดทริกลีเซอไรด์ ลดการอักเสบของหลอดเลือดทำให้ช่วยลดความเสี่ยงกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด stroke และโรคหลอดเลือดหัวใจ คำแนะนำในการใช้ยารับประทานวันละครั้ง ในเวลาเดียวกันทุกวัน ไม่ควรหยุดยาเองแม้ไขมันลดลง รับประทานร่วมกับการควบคุมอาหารต่อไขมัน และออกกำลังกาย แจ้งแพทย์หากมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงต่อปวดรุนแรง หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์และน้ำกระเรบฟรุต การพยาบาล ประเมินการตรวจเลือด โดยเฉพาะค่า lipid profile และ liver function test ก่อนและระหว่างใช้ยา สังเกตอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง ปัสสาวะสีเข้ม อาจเกิดภาวะกล้ามเนื้อสลาย หลีกเลี่ยงยาต้านไวรัส ยาวอร์ฟาริน ยาต้านเชื้อรา น้ำกระเรบฟรุต ติดตามดับไขมันในเลือดทุก 4-12 สัปดาห์ตามแผนการรักษา ผลข้างเคียง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้ออ่อนแรง ปวดศีรษะ นอนไม่หลับ ท้องเสีย คลื่นไส้ ปวดท้อง เหนื่อยง่าย ตัวเหลือง ปัสสาวะสีเข้ม ยากลุ่ม beta blocker beta blockers Carvedilol ใช้รักษาภาวะหัวใจล้มเหลวเรื้อรัง ภาวะหัวใจขาดเลือด และความดันโลหิตสูง กลไกการออกฤทธิ์ของยาต้าน 1 และ 2 ช่วยลดอัตราการเต้น และแรงบีบของหัวใจช่วยให้หัวใจทำงานเบาลง ต้าน 1 ในการขยายหลอดเลือดช่วยลดความดันโลหิต ลดการทำงานของระบบประสาทซิมพาเทติก ช่วยลดความเครียดต่อหัวใจ และป้องกันหัวใจล้มเหลวแย่ลง คำแนะนำในการใช้ยารับประทานพร้อมอาหารเพื่อลดอาการเวียนศีรษะ ห้ามหยุดยาเองแม้อาการดีขึ้น ควรลุกจากที่นอนช้าๆ เพื่อลดอาการหน้ามืด แจ้งแพทย์ทันทีหากมีอาการหายใจหอบ แน่นหน้าอก การพยาบาล วัดความดันโลหิตและชีพจรก่อนให้ยา ห้ามให้ถ้า HR 60 หรือ BP ต่ำ เฝ้าระวังอาการเวียนศีรษะหน้ามืด โดยเฉพาะช่วงเริ่มใช้ ระวังการใช้ในผู้ป่วย หอบหืด หรือเบาหวาน ห้ามหยุดยาเอง เพราะอาจทำให้หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน สอนผู้ป่วยให้รับประทานพร้อมอาหารเพื่อป้องกันผลข้างเคียง ผลข้างเคียง เวียนศีรษะ หน้ามืด เหนื่อยง่าย ชีพจรเต้นช้า ความดันโลหิต beta blocker beta blockers Metoprolol ใช้รักษาโรคความดันโลหิตสูง
ยากลุ่ม
เจ็บหน้าอกจากหลอดเลือดหัวใจตีบ กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน และหัวใจล้มเหลวเรื้อรัง กลไกการออกฤทธิ์ของยา ออกฤทธิ์ต้าน 1 adrenergic receptor ที่หัวใจ โดยเฉพาะทำให้ลดอัตราการเต้นของหัวใจ ลดแรงบีบของกล้ามเนื้อหัวใจ ลดความดันโลหิต ลดความต้องการออกซิเจนของกล้ามเนื้อหัวใจ คำแนะนำในการใช้ยารับประทานยาตรงเวลาสม่ำเสมอทุกวัน เวียนศีรษะ ง่วงซึม เหนื่อยง่ายหายใจลำบาก ชีพจรเต้นช้า ความดันโลหิตต่ำ เย็นที่มือซึมเศร้า ควรรับประทานพร้อมอาหารหรือหลังอาหาร ถ้าลืมรับประทานให้กินทันทีที่นึกได้ ถ้าใกล้เวลามื้อต่อไป ให้ข้ามมื้อนั้น ห้ามหยุดยาเองแม้อาการดีขึ้น ควรปรึกษาแพทย์ก่อน ลุกเปลี่ยนท่าช้าๆ ป้องกันอาการหน้ามืดจากความดันต่ำ การพยาบาล วัดความดันโลหิตและชีพจรก่อนให้ยา ห้ามให้ท่า HR 60 หรือ BP ต่ำ เฝ้าระวังอาการ bradycardia hypotension หน้ามืด เหนื่อยง่าย ในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน ต้องระวัง เพราะ metoprolol อาจบดบังอาการน้ำตาลต่ำ เช่น ใจสั่น มือสั่น ควรให้รับประทานยาหลังอาหาร เพื่อลดผลข้างเคียงต่อระบบหัวใจ ห้ามหยุดยาเอง เพราะอาจทำให้หัวใจเต้นเร็ว หรือเจ็บหน้าอกรุนแรง ผลข้างเคียง เวียนศีรษะ ง่วงซึม เหนื่อยง่ายหายใจลำบาก ชีพจรเต้นช้า ความดันโลหิตต่ำ เย็นที่มือซึมเศร้า ไบโซโปรลอลใช้ควบคุม ความดันโลหิตสูง หัวใจล้มเหลวเรื้อรัง และโรคหัวใจขาดเลือด กลไกการออกฤทธิ์ของยา ออกฤทธิ์ต้าน 1 receptor ที่หัวใจ โดยการลดอัตราการเต้นของหัวใจ ลดแรงบีบของหัวใจ ลด cardiac output ช่วยลดความดันโลหิต ลดการใช้ออกซิเจนของกล้ามเนื้อหัวใจ คำแนะนำในการใช้ยารับประทานวันละครั้ง พร้อมอาหารหรือน้ำเปล่า ควรรับประทานยา ในเวลาเดียวกันทุกวัน ลุกจากที่นอนหรือเก้าอี้อย่างช้าๆ ป้องกันอาการหน้ามืด ห้ามขาดยา หรือหยุดยาเองแม้อาการดีขึ้น แจ้งแพทย์หากมีอาการใจสั่นเหนื่อย หายใจลำบาก หรือเจ็บหน้าอก การพยาบาล วัดความดันโลหิตและชีพจรก่อนให้ยา ห้ามให้ท่า HR 60 หรือ BP ต่ำ เฝ้าระวังอาการ bradycardia hypotension หน้ามืด เหนื่อยง่าย ในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน ต้องระวัง เพราะไบโซโปรลอลอาจบดบังอาการน้ำตาลต่ำ เช่น ใจสั่นควรให้รับประทานยาหลังอาหาร เพื่อลดผลข้างเคียงต่อระบบหัวใจ ห้ามหยุดยาเองทันที เพราะอาจทำให้หัวใจเต้นเร็ว หรือหัวใจวายเฉียบพลัน ผลข้างเคียง เวียนศีรษะ ง่วงซึม เหนื่อยง่ายหายใจลำบาก ชีพจรเต้นช้า ความดันโลหิตต่ำ หัวใจเต้นผิดจังหวะ เย็นที่มือซึมเศร้านอนไม่หลับความต้องการทางเพศลดลง คลื่นไส้อาเจียน ปวดท้อง กลุ่มยาอมใต้ลิ้น Sublingual nitroglycerin Isordil ใช้เมื่อมีอาการเจ็บหน้าอกเท่านั้น กลไกการออกฤทธิ์ของยาขยายหลอดเลือดดำและหลอดเลือดแดงเล็กทำให้ลดภาระการทำงานของหัวใจช่วยในการบรรเทาอาการเจ็บหน้าอก คำแนะนำในการใช้ยาให้ผู้ป่วยนั่งเก้าอี้พิงหลัง นำยาอมใต้ลิ้น 1 เม็ดวางไว้ใต้ลิ้น และยาอมไว้ปล่อยให้ยาละลายใต้ลิ้น อาการเจ็บหน้าอกจะหายภายใน 1-2 นาที หลังจากอมยาไปแล้ว 5 นาที อาการไม่ดีขึ้นให้อมยาเม็ดที่ 2 รอดูอาการสัก 5 นาที ถ้ายังเจ็บหน้าอกอยู่ให้อมยาเม็ดที่ 3 แล้วรีบไปโรงพยาบาล ข้อควรระวัง ยานี้ห้ามเคี้ยว ห้ามกลืนยา หรือห้ามบ้วนน้ำหรือน้ำลายขณะที่อมยาอยู่ และให้อยู่ตลอดเวลา ห้ามใช้ยาร่วมกับยากลุ่ม PDE5 เช่น Sildenafil Viagra เพราะเสี่ยงความดันต่ำอย่างรุนแรง ไม่ควรใช้ยาเกิน 3 เม็ดใน 15 นาที การเก็บรักษา ปวดศีรษะ เวียนศีรษะ ความดันต่ำ พลังงานต่ำ หน้าแดง ยาประเภทนี้ต้องเก็บในขวดสีชา อย่าให้ถูกแสง ปิดฝาให้แน่นและเก็บไว้ในที่เย็น เพราะยานี้ใช้แก้อาการเจ็บหน้าอกจากโรคหัวใจขาดเลือดจึงควรระวังเป็นพิเศษ